สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูผักกัน โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้า น้ำมาจากไหนเยอะจังเลยอ่ะ หืม ฟาดพี่น้อง น้ำท่วมสวนผัก น้ำท่วมสวนผัก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น น้ำท่วมสวนผักข่อย ไปไม่ได้แล้วครับพี่น้อง โอ้โห สาเหตุคืออะไร เราไม่รู้นะคะพี่น้อง ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร น้ำท่วมผัก โอ้โห ดูทางนี้ ลอยเลย <laughs> เกิดอะไรขึ้น พี่น้อง วันนี้ไม่ต้องรดน้ำผักเลยนะ <laughs> วันนี้ไม่ต้องรดน้ำผัก น้ำท่วมผัก เอ๊ะ เป็นอะไรเนี่ย ฮะ แปลงผักของเราเกิดอะไรขึ้นหลังบ้าน ตื่นเช้ามาตกใจหมดเลยนะทุกคน ดูนะคะ โอ้โห ดู วันนี้ไม่ต้องรดน้ำผักเลยนะคะ ผักมันจะตายไหมนะ ผักจะตายไหม <laughs> โอ้โห ดู อันนี้ก็แตงกวา อันนั้นก็คะน้า นะ คงไม่ตายหรอกมั้งเนาะผักเนาะ โอ้โห ตกใจเลย นะ น้ำท่วมได้ไงอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปหาสาเหตุนะทุกคนเนาะ นะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แอดแอนรดน้ำผักแล้วถอดปลั๊กแล้ว นะ ถอดปลั๊กออกแล้วนะ แล้ว <laughs> ตอนเช้ามา ทำไมมันท่วมแบบนี้ล่ะ นะ ทุกคน โอ้ ดูนะ ของปุ๊นี่จะจมเลย <laughs> อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเราต้องไปตามหาสาเหตุนะคะ อ่ะ เรามาแอบส่องผักนี่ขึ้นแล้วนะคะ ผักของเราขึ้นแล้วหลังบ้าน กล้วยก็เดี๋ยวรอกินเนาะ อ่ะ กล้วยก็รอกินนะคะ ต้นใบยางนา นี่ค่ะ ต้นใบยางนาของเรา นี่นะคะ โอ้ ขึ้นหมดแล้วนะคะ ทั้ง3ต้น มีชีวิตชีวาแล้ว กะเพรานี่ก็หอมหอมนะคะ นี่นะคะ ใบมะกรูดก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ทุกคน ใบมะกรูดยังมีชีวิตอยู่ เพราะว่านำมาปลูกไว้ <chuckles> นานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กินนะ เพราะว่ามันยังไม่มีผล ยังไม่มีผลผลิตนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปลูกทิ้งไว้เผื่อสักวันหนึ่งนะคะ เขาจะออกผลผลิตให้กับเราเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาคำตอบนะคะ เราต้องไปหาคำตอบแล้ว นะว่าสาเหตุอะไรถึงน้ำมันท่วมผักเรา นะ เพราะว่าแอดแอนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตื่นเช้ามาเห็นบอกว่า <chuckles> เห็นบอกว่าน้ำท่วมหลังบ้าน น้ำท่วมหลังแปลงผักหลังบ้านแล้วไปดู ก็เลยเดี๋ยวรีบมาดูนะทุกคน เนาะ นี่ค่ะ ถ้าดูแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน แต่ว่า มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะทุกคนเนาะ มันก็ไม่มีผลอะไร ก็คือวันนี้เราไม่ต้องรดน้ำแล้ว น้ำเต็มแล้ว น้ำเต็มทุ่ง <chuckles> โอ้ย อยากเป็นแต่หัวเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ามีคนไปเสียบปลั๊กผิดหรือเปล่าเนาะ มีคนไปเสียบปลั๊กผิดหรือเปล่า นะคะ มันก็เลยทำให้น้ำมัน <chuckles> ไหลอยู่ตลอด <chuckles> แอดแอนว่าต้องมีคนไปเสียบปลั๊กผิดแน่ๆเลย นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปตามล่าหาความจริง ตามล่าหาความจริงว่าสาเหตุ มันเกิดจากอะไรนะ แอดแอนเดินไปไม่ได้นะทุกคน เพราะว่า เนี่ยค่ะ ถ้าเดินไปอ่ะดินยุบเลยนะ ดินยุบเลย ถุงเท้าถุงอะไรก็น่าจะเปียกหมดแหละงานนี้นะ แล้ววันนี้แอดแอนก็ไม่ต้องรดน้ำผักด้วยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำผักเลยวันนี้ โอ้จมเลย <chuckles> ดูผักปุ๊นะ จมน้ำเลยพี่น้องดู นะ จมน้ำเลยเนี่ยคราวนี้นะ โอ้ เนี่ย ทางด้านนู้นก็กำลังขึ้นผักสวยๆนะ ฝั่งนู้นนะคะนู่น นี่นะคะ ฝั่งป้าดาป้าไทยบ้านนะคะ แล้วก็ ลุงหว่างหรือเปล่าเนาะ ปลูกอะไรเนาะลุงหว่างนั่นนะ เห็นปลูกอะไร ดึงสายยางน้ำไปแล้ว นะคะ อันนี้ดูของเรานะทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือ นะต้นมะเขือ เริ่มขึ้นช่ายก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่ามีชีวิตชีวาแล้วนะคะ เนี่ยขึ้นช่ายของเรา ต้นใบสะระแหน่ก็โอ้สามารถเด็ดทำลาบได้เลยนะ อันนี้ก็แตงกวานะนำไม้นะคะ มา เพื่อให้แตงกวาและถั่วฝักยาวนะ เวลาเขาโตขึ้นนะคะก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะ เลื้อยใช่ไหมมันเลื้อยงูหรือเปล่าเลื้อย <laughs> นะคะ มันจะได้พันกันขึ้นไปบน ใบกิ่งไม้นะคะ เอเดนเขาไม่เคยทำหรอกนะเอเดนก็เห็นเขาทำเราก็ลองทำตามถึงแม้จะไม่สวยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ภูมิปัญญาของเราเอง <laughs> FC ภูมิปัญญาของเอเดนเองนะคะดูนะโอ้โห นะเอ้าเขาเรียกว่าใช้วัสดุให้มันเกิดประโยชน์ไงพอดีเห็นอยู่หลังบ้านนะเอเดนก็นำไม้ มาแล้วก็ นะนี่ค่ะ อ่ะนะคะก็ ผักบุ้งก็เริ่มโตแล้วนะนี่ค่ะเริ่มโตแล้ว อันนี้ผักบุ้งกวางตุ้งนะคะผักบุ้งกวางตุ้ง แล้วก็ผักชีลาวนะคะค่ะ เราก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะเราปลูกผสมผสานไว้กิน นะเราก็ไม่ต้องไปซื้อเขานั่นเองนะคะ เราไม่ได้ว่าโอ้โหปลูกขายแบบ เป็นร่องเป็นร่องโอ้ยาวเหยียดอะไรเงี้ยขนาดนั้นนะคะ วันนี้ฉันอยากกินอันนี้ฉันก็เด็ดวันนี้ฉันอยากกินอะไรฉันก็เด็ดไปทำกับข้าวอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นมากเลยนะคะทุกคนอากาศเย็นนะคะอากาศเย็นมากๆเลยนะคะ น้องฟางก็ไม่สบายนะคะไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะก็ ลาครูนะคะลาครูเนาะ นะ2 วันแล้วนะคะน้องฟางนะคะเพราะว่าเวียนหัวแล้วก็เขาเรียกว่า มีไข้นะคะแล้วก็ไอ นะคะก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน นะลูกสาวก็ไม่สบายนะคะคุณแม่ก็น้ำมูกไหลนะคะทุกคนนะเอสเอน้ำมูกไหลนะเพราะว่าอากาศเย็นลงนะถึงแม้จะเราจะใส่เสื้อแบบนี้นะคะแต่ว่ามันก็ยังมีความเย็นเนาะเราต้องหาเสื้อใส่ไปอีก <laughs> นะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ ตกใจมากเลยค่ะมาเจอน้ำท่วมสวนผัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ